สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสต้อนรับ Camry ปี สองพันสิบหก นะครับเข้ามาใส่หน้าจอ Android MICHIGA นะครับตัว R สี่ นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เป็น Android13 นะครับแล้วก็เสริมด้วยกล้องถอย เอ เอช ดี นะครับซึ่งให้ภาพคมชัดมากๆแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ลงที่หน้าจอสามารถเปิดดู format ที่หน้าจอเรียกดูไฟล์ที่หน้าจอได้นะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมกำลังทำการติดตั้งเดี๋ยวมาดูตอนหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการรีวิวกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Camry นะครับ ลูกค้าได้ทำการเข้ามาใส่หน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็น MICHIGA นะครับ เป็น R สี่ นะครับสเปคหน้าจอนะครับเป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับที่เป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับให้มุมมองกว้างแล้วก็ภาพคมชัดมากๆนะครับ สำหรับไฟล์ภาพนะครับหน้าจอก็ให้เป็น ระบบภาพ ทู เค นะครับ QLED นะครับที่ให้ ภาพคมชัดทุกมุมมองนะครับละเอียดมากๆนะครับ มัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับบนพวงมาลัยก็สามารถสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ แอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับที่เรามีให้นะครับ YouTube Netflix Google Map ที วีออนไลน์นะครับก็มี Play Store ให้นะครับถ้าลูกค้าสามารถใส่ User แล้วก็โหลดเองเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ลองดูเป็นทีวีออนไลน์นะครับ นี่เป็นช่องรายการช่อง Workpoint นะครับช่องรายการแอปสำหรับลูกทีวีตัวนี้ก็สะดวกง่ายนะครับช่องรายการก็อยู่ด้านข้างนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งสองหน้าจอนะครับถ้าลูกค้าที่ต้องการดูเส้นทางแผนที่ไปด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความบันเทิงเข้าไปด้วยนะครับในเวลาเดียวกันนะครับก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ถนัดเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับหน้าจอของเราก็รองรับนะครับเพียงเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับก็ไร้สายไปเลยนะครับ สามารถมาควบคุมผ่านหน้าจอได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์เพลงนะครับแผนที่ Google Map นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ